วันนี้ผมจะมาติดฟิล์มที่ห้องสกายไลท์นะครับผมหรือว่าห้องที่เป็นหลังคากระจกแบบนี้กันนะครับคือจริงๆถ้าบอกว่าใครที่คิดจะทำหลังคาแบบนี้นะครับผมขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า คิดให้ดีนะครับคือมันร้อนมากๆคือตอนที่เราทำเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าแดดประเทศไทยมันร้อนจริงครับคือถ้าแนะนำว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำเจ้าตัวห้องที่เป็นสกายไลท์แบบนี้จริงๆเนี่ยแนะนำให้ มีร่มไม้หรือว่าร่มเงาจากบ้านคนอื่นนะครับผม สามารถที่จะทำร่มเนี่ยให้เจ้าตัว ห้องนี้ได้นะครับเป็นผลดีนะครับเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับห้องนี้เราก็เลยจะมาติดฟิล์มเพื่อลดร้อนมันหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยผมติดไปแล้ว2อันนะครับคือต้องบอกว่ามันดีนะคือมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับนี่เดี๋ยวผมส่องไปให้ดูนี่เห็นอะไรไหมครับนี่เห็นว่าผมติดเยอะไหมครับเห็นว่าฟิล์มเนี่ยมันไม่เข้าที่ขอบนะครับผมเหตุผลก็เพราะว่าตอนที่ผมติดเนี่ยผมติดตอนกลางคืนครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมองไม่เห็นว่าอันไหนเป็นเนื้อฟิล์มอันไหนเป็นความมืดและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของ มันอยู่ส่วนข้างสูงนะครับคือเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่สูงประมาณ3เมตรกว่าๆได้มันทำให้อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยเจ้าตัวบันไดเนี่ยเวลาที่มันปีนขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างสุดแบบ สุดพลังแขนผมอ่ะมันก็เลยทำให้มันติดลำบากนะครับแต่ว่าคือเราเคยติดฟิล์มมาก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งนะครับแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะติดง่ายๆนะแต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยพอมันเป็นที่สูงแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นติดลำบากมากครับคือถ้าให้ดีนะจากประสบการณ์นะครับผมนะที่ติดเองเนี่ยก็คือว่าถ้าให้ดีเนี่ยควรมีบันไดเนี่ยอย่างน้อยสัก2อันแล้วก็มีคนช่วยสัก2คนนะครับผมเพื่อให้ยกฟิล์มเนี่ยปลายข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเนี่ยมาช่วยประคองกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยติดฟิล์มเนี่ยพอมันติดแบบเป็นแบบสกายไลท์ใช่ไหมอ่ะมันไม่ใช่ต้องขยับฟิล์มอย่างเดียวครับมันต้องจับเพื่อไม่ให้มันตกตามแรงโน้มถ่วงด้วยนะฮะคือพอติดไปเนี่ยมันฟิล์มมันดันตกตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับมันก็ทำให้ความยากเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งส่วนวิธีติดก็ไม่ยากครับสิ่งแรกที่ทำนะครับก็คือเช็ดกระจกให้เรียบร้อยครับเราก็ใช้น้ำยาเช็ดกระจกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมส่วนผมเนี่ยใช้เจ้าตัวนี้ในการขูดเอาเศษต่างๆเนี่ยออกนะครับเป็นใบมีดคัตเตอร์นะครับผมในการ ขูดสิ่งสกปรกออกนะครับผมจากตัว กระจกของเราจากนั้นก็ตัดฟิล์มให้เรียบร้อยครับเนี่ยเราก็ตัดตามขนาดจะเห็นว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยใหญ่มากนะครับผมฟิล์มตัวเนี้ย มันใหญ่ประมาณ153เซนนะครับผมก็คือกว้างประมาณ153เซนส่วนหน้าตัดเนี่ยกว้างประมาณ110เซนนะครับก็ดูกันว่าเราจะรอดไหมนะครับสำหรับแผ่นนี้โอเคครับก็นี่นะครับผมจะเห็นว่าเราลอกชั้นฟิล์มกับชั้นเนี่ยที่ใสออกนะครับผมก็คืออันที่มันใสๆเนี่ยลอกออกนะครับส่วนเนื้อฟิล์มก็จะเป็นดำๆแบบนี้นะครับเราก็พ่นน้ำเข้าไปที่ด้านดำตรงนี้ครับแล้วก็จับขึ้นมายึด
A few moments later.
ก็เกิดปัญหาในการติดตั้งนิดหน่อยนะครับผมพอดีว่าตอนที่เราเนี่ยลอกเจ้าตัวแผ่นใสๆเนี่ย ออกนะครับ คือเราตั้งใจจะลอกให้มันทั้งแผ่นเลย แล้วทีนี้เนี่ยแผ่นมันใหญ่นะครับ แล้วบังเอิญว่าเราอ่ะเปิดพัดลมทิ้งเอาไว้นะครับ ก็เลยทำให้ลมเนี่ยพัดเจ้าตัวฟิล์มนะครับ แล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยมันด้านกาวเนี่ยมันมาประกบกันแบบนี้นะครับ คือตอนแรกเราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคงแกะออกนะ แต่ว่ามันแกะออกก็จริงครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือฟิล์มเนี่ยมันมีอาการยับแบบยับมากอ่ะ คือติดขึ้นไปแล้วมันเห็นเป็นรอยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าแผ่นนี้เนี่ยเราจะทิ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสั่งมาใหม่นะครับ เนื่องจากว่าแผ่นนี้เนี่ยเป็นแผ่นสุดท้ายพอดีนะครับ ในการติดตั้งนะ โอเค หลังจากติดขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ เราก็รีดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็พยายามรีดจากตรงกลางนะครับผมแล้วก็มาที่ขอบนะครับ มันก็จะได้เรียบร้อยนะครับผมคือหลังจากติดมาหลายๆอันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือปริมาณน้ำครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่มั่นใจนะครับ กลัวติดฟิล์มเบี้ยวเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องทำมากที่สุดก็คือใส่น้ำพ่นน้ำเข้าไปที่ฟิล์มเนี่ยให้เยอะๆครับ เราจะได้เนี่ยขยับฟิล์มเนี่ยได้ง่ายนะครับผมแล้วปริมาณน้ำเนี่ยเดี๋ยวมารูดออกเอานะครับ นี่ก็มารูดออกเอาครับ จะง่ายกว่านะครับ ส่วนขอบฟิล์มด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดมันเกินมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้คัตเตอร์ตัดได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมเห็นว่าคานเราเป็นสีดำพอดีนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ตัดมาเลยละกันนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ตัดนะครับ และนี่ก็คือผลงานการติดฟิล์มสกายไลท์ของเรากันครับ คือถ้าดูไกลๆเผินๆนะ ดูว่าเนียนมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆเนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามีความเบี้ยวหรือว่ามีร่องรอยของฟิล์มยับเนี่ยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมมองว่า อันนี้เนี่ยถ้าเรามองไกลๆเนื่องจากมันอยู่ข้างบนนะ มันเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้ครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วก็ช่วยลดร้อนได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูอุณหภูมินะครับว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันร้อนมากๆเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยมันช่วยลดลงไปได้เท่าไหร่นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิวันนี้เนี่ยมันเขียนว่า 34 องศานะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับที่เราเรียนรู้ได้เนี่ยจากการติดฟิล์มเนี่ยก็คือว่าน้ำนะครับเป็นปัจจัยนะครับผมในการติดฟิล์มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับคือคุณไม่ต้องห่วงว่ากลัวเลอะหรือว่ากลัวอะไรนะครับหรือว่ากลัวว่าฟิล์มเนี่ยน้ำเยอะไปกาวมันจะหลุดหรือเปล่านะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นตัวปัจจัยสำคัญมากนะครับผมแนะนำเลยว่าให้พ่นน้ำเนี่ยไปเยอะๆนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเราลองผิดลองถูกมาเนี่ยเรามีทั้งหมดเนี่ย4ช่องนะครับคือช่องแรกเนี่ยผมก็ใช้วิธีแบบค่อยๆลอกอ่ะค่อยๆลอกค่อยๆพ่นนะครับมันใช้เวลาที่แบบค่อนข้างนานมากนะครับพอแผ่นที่2เนี่ยเราแบบเอ้ยเริ่มมี guideline หรือว่าติดแบบเริ่มเร็วๆหน่อยนะครับมันก็เลยเบี้ยวไปนิดนึงนะ ส่วนแผ่นที่3ครับเราเลือกที่จะลอกเจ้าตัวที่แบบเอาไว้ cover กันชั้นกาวเนี่ยเอาออกมาหมดเลยนะครับผมแล้วก็ฉีดน้ำไปนะครับคือต้องบอกว่าแผ่นที่3เนี่ยเป็นแผ่นที่ค่อนข้างเร็วแล้วนะคือเราใช้เทคนิคนั้นเนี่ยมันทำให้เร็วนะครับผมส่วนแผ่นสุดท้ายเนี่ยเราใช้วิธีเดียวกับแผ่นที่3นะครับแต่ว่าเรา เราพ่นน้ำเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ ผลก็คือแผ่นสุดท้ายเนี่ยเป็นแผ่นที่ติดเร็วที่สุดครับ เพราะว่าเราเลือกที่จะแบบพ่นน้ำอารมณ์ประมาณว่าเรายกแผ่นฟิล์มขึ้นไปอ่ะน้ำที่อยู่บนแผ่นฟิล์มอ่ะมันกลิ้งไหลออกมาเลยอะครับนะแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยติดง่ายมากแล้วก็ขยับหรือว่าทำอะไรเนี่ยง่ายที่สุดเลย ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมฟิล์มตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไปลองกันดูครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมแดดเนี่ยมันอยู่กลางหัวผมเลยนะ แต่ว่าผมสามารถที่จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ยให้ดูได้นะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยผมเลือกที่จะไม่นั่งตรงนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันร้อนมากๆนะ ก็โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ